สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ธนาคารกสิกรไทย เสนอ เปิดประเด็นเศรษฐกิจเด่น ถอดรหัสค้นหากลยุทธ์ก้าวสู่ความสำเร็จกับรองศาสตราจารย์ ดร.ธนวัฒน์ พลวิชัย และดร.วีรินทิรา นาทองบ่อจรัสในแก้เกมเศรษฐกิจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการแก้เกมเศรษฐกิจ
แก้เกมเศรษฐกิจ
รายการที่นำเสนอเรื่องราวของเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลก รับมือกับปัจจุบันออกแบบปั้นอนาคตอย่างชาญฉลาด ชี้ทางรุ่งหลบทางร่วง รู้เรื่องเศรษฐกิจพิชิตความสำเร็จอย่างยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ และแน่นอนบนเวทีนี้เรามีเนื้อหาสาระมากมาย
ครับ
เศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลก โดยการสนับสนุนและส่งเสริมให้แฟนๆรายการ มีองค์ความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจทั่วโลกไปด้วยกันนะคะ โดยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ และได้รับการสนับสนุนอย่างเป็นทางการจากธนาคารกสิกรไทย
ครับ
บริการทุกระดับประทับใจและโตโยต้าด้วยค่ะ
คือจริงๆแล้วเกมเศรษฐกิจเกมธุรกิจเนี่ยผูกพันกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาคนทำธุรกิจเนี่ยเขาจะต้องพูดถึงการวิเคราะห์สิ่งแวดล้อมทั้งหมด
ค่ะ
ซึ่งคนที่อยู่ในแวดวงธุรกิจก็จะคุ้นกับคำว่า SWOT analysis
ค่ะ
ซึ่ง SWOT analysis เนี่ยโอกาสหรือภัยคุกคามเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจสังคมและการเมือง เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเกมเศรษฐกิจที่มันเปลี่ยนเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงเกมธุรกิจ การเปลี่ยนแปลงของวิวัฒนาการของทั่วโลกเนี่ยมันทำให้เราจะได้ฝึกปรืออาชีพ แล้วก็จะได้ปรับตัวเข้าสู่สภาวะการทำงาน เพราะเดี๋ยวนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าการทำงานบางทีนายจ้างเขาก็ปลดคนเร็ว
คือตอนนี้แฟนๆรายการอย่างงงนะคะแรกๆเนี่ยท่านจะนั่งเป็นเหมือนวิทยากรประจำรายการให้ความรู้กับเราวิเคราะห์เศรษฐกิจสุดยอดเลยเป็นเบอร์ต้นๆของเมืองไทยนะคะแต่ตอนหลังมาเดินทางต่างประเทศบ่อยมากไปแต่ละประเทศก็จะไปถ่ายภาพมาฝากพวกเรา
ครับ ครับ
อย่างเช่น 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาท่านผู้ชมก็จะได้เห็นว่าอาจารย์ไปญี่ปุ่นมาไปงาน
ครับ World Expo
World Expo 2025 แล้วก็ไปที่อเมริกามาด้วยไปดูความเป็นชาติมหาอำนาจที่อเมริกาในยุคที่มีเรื่องสงครามการค้า
ใช่ครับ คือพอเห็นแล้วเนี่ยก็อยากจะนำเอาสิ่งที่เป็นประสบการณ์ของเรามุมมองของเราที่เราเห็นเนี่ยออกมาถอดรหัสแล้วก็มานั่งดูนะครับว่าเอ๊ะที่อเมริกาพอทรัมป์
ค่ะ
2.0 เกิดขึ้นเนี่ยอเมริกาเป็นยังไง เพราะว่าผมเองเนี่ยตั้งใจไปมากเลยที่อเมริกา
ค่ะ
และตั้งใจไปถ่ายรูปเฉพาะเลย
ค่ะ
ว่าเอ๊ะแล้วอเมริกาเป็นอย่างที่ในโลกโซเชียลบอกไหม เช่นคนเดือดร้อน คนตกงานเยอะของเกลี้ยงชั้นคือเกลี้ยงเชลฟ์นะครับเพราะว่าการขึ้นกำแพงภาษีเป็นอย่างไร
ค่ะ
และสหรัฐอเมริกาเองทิศทางในอนาคตเป็นอย่างไร เขาพัฒนาการไปถึงไหนเนี่ยมันคือสิ่งที่ผมเนี่ยอยากที่จะไปรู้มีประสบการณ์ตรง แล้วก็มาถ่ายทอดในรายการ
ยังไม่หมดเท่านี้ไปญี่ปุ่นด้วยกับหลักสูตร
ครับ
JTOP นะคะ
ใช่หลักสูตร JTOP ก็โชคดีปีนี้ไป เรียนรู้ World Expo มาแล้วแต่ขอโทษนะเดี๋ยวไปอีกจะไปดูซ้ำอีก
ค่ะ ค่ะ
World Expo ว่าเป็นยังไงเพราะผ่านนักศึกษาในหลักสูตร JTOP
จะไปอีกรอบนึงนะคะ
จะไปอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เราไปประเทศในเอเชียมาเยอะมากแต่สหรัฐอเมริกาไม่ค่อยได้ไป
ค่ะ
ก็เลยอยากไปรู้ว่าเอ๊ะเขาโดดเด่น เป็นสง่าแค่ไหนทิศทางเขาเป็นอย่างไรก็เลยจะมาถ่ายทอดวันนี้เพราะว่าที่ไปเนี่ยรู้ว่าไปหลักๆคือที่ไหนบ้างนะครับ
ค่ะ
ซานฟรานซิสโก
ว้าว
ซานฟรานซิสโกเวลาคนพูดถึงเนี่ยจะพูดถึงซิลิคอนแวลลีย์ครับ
ค่ะ
จะพูดถึงสแตนฟอร์ดมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดซึ่งเป็นเมืองเกี่ยวกับการศึกษาแล้วก็เป็นเมืองเกี่ยวกับเทคโนโลยีจึงอยากจะมาถ่ายทอดว่าเทคโนโลยีเขาเป็นอย่างไรและก็สหรัฐอเมริกาทิศทางสีเขาในปัจจุบันและอนาคตเนี่ยเป็นอย่างไรกันแน่
และนี่คือความพิเศษของเวทีแก้เกมเศรษฐกิจเพราะนอกจากอาจารย์จะทำหน้าที่เป็นวิทยากรประจำรายการเป็นกูรูด้านเศรษฐกิจแล้วนะคะก็ยังทำหน้าที่เป็นผู้สื่อข่าวภาคสนามอีกต่างหากนะคะต้องเรียกแบบนี้
ครับ วันนี้ภาพสวยๆของผมเอง
มีภาพสวยๆไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ภาพใช่ไหมคะ
มีภาพสวยๆของผมเอง ไม่ครับไม่ครับ
<laughs> โอเคค่ะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมไปติดตามผลงานของอาจารย์นะคะทั้งบทวิเคราะห์ทั้งภาพแสงสีเสียงที่สหรัฐอเมริกาค่ะในช่วงของเปิดประเด็นแก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้ค่ะ
ช่วงเปิดประเด็นแก้เกมเศรษฐกิจ สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย โตโยต้า
เปิดประเด็นแก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องสหรัฐอเมริกา ความยิ่งใหญ่ของสหรัฐทางเศรษฐกิจ ทำไมเขาต้องทำสงครามการค้า และตัวเขามีสถานการณ์เศรษฐกิจในปัจจุบันเป็นอย่างไร และอนาคตสหรัฐนั้นยังโดดเด่นมากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะยิ่งเมื่อเทียบกับจีนครับ นี่คือสิ่งที่เราจะมาพูดคุยกันในรายการแก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้และที่สำคัญคือประเทศไทยควรจะปรับตัวเข้าสู่กระแสของโลกที่สหรัฐเป็นเบอร์หนึ่งของโลกและกำลังจะให้จีนนั้นขึ้นมา มีศักยภาพใกล้เคียงกับสหรัฐอเมริกาวันนี้แหละเราจะมาคุยกันในเรื่องนี้ครับ
ค่ะ
เพราะอย่างที่อาจารย์เปาเข้าใจว่าสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยเขาเรียกว่าโตเดี่ยวโตหนึ่งมาตลอด
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ประมาณ หลังสงครามโลกครั้งที่2 1940 นะครับ 1944 45 เป็นต้นมาที่สหรัฐชนะสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยสหรัฐอเมริกาโตโดดเด่นมาตลอด คำถามที่สำคัญที่คนบอกว่าสหรัฐอเมริกาโตโดดเด่นเพราะอะไรเพราะหนึ่ง เขาเป็นประเทศเสรี เปิดโอกาสให้ชาวต่างชาติเข้ามาอยู่ที่สหรัฐอเมริกาอย่างมากมายโดยเฉพาะยิ่งนะครับนักวิทยาศาสตร์
ค่ะ
ในสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันเชื้อสายยิวเนี่ยอย่างเช่นโรเบิร์ตไอน์สไตน์
ค่ะ
และหลายๆคนเนี่ย เข้ามาอยู่ที่สหรัฐอเมริกา ทำให้สหรัฐอเมริกาเองเป็นประเทศของโลกเสรีที่ใครๆก็มาอยู่เป็น นักล่าทองคำมาขุดทองที่สหรัฐเลยทำให้สหรัฐนั้นมีความโดดเด่นฮะ
อืม ค่ะ
และสหรัฐอเมริกาเองก็เด่นทางด้านเทคโนโลยีและก็การใช้ฮอลลีวูดเป็นตัวที่เผยแพร่สหรัฐอเมริกานะครับเผยแพร่วัฒนธรรมสหรัฐอเมริกาแต่พอหลังจากที่สหรัฐอเมริกาโดยประธานาธิบดีทรัมป์มีนโยบายในการที่ ปิดประเทศมากขึ้น แล้วก็เปิดโอกาสนะครับให้ คนต่างด้าวเดินทางออกนอกประเทศ แล้วก็บางทีก็บอกว่าจำกัดการให้นักศึกษาจากประเทศต่างๆเนี่ยมาเรียนในสหรัฐโดยเฉพาะยิ่งจีน ซึ่งทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีทิศทางการเปลี่ยนนั่นแหละคือที่มาที่ผมอยากเปิดประเด็นเศรษฐกิจด้านนี้
และสำคัญที่สุดก็คือ กำแพงภาษีสงครามการค้าที่สหรัฐอเมริกาได้ประกาศออกมาภายใต้นโยบายของทรัมป์ในครั้งนี้ไม่ใช่แค่สะเทือนไปทั่วโลกเท่านั้นแต่ในบ้านเขาเองถึงขั้นมีการประท้วงด้วยกับผลกระทบที่เกิดขึ้น
ครับ ครับ เรื่องต่างๆเหล่านี้ผมก็เลยบอกว่างั้นเอางี้ จองตั๋วเครื่องบิน
ค่ะ
แล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าต้องไปดูให้เห็นกับตาและไปถามคนสหรัฐกับนะครับกับคนไทยที่อยู่ที่นั่นว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงกันแน่แต่ว่าก็ได้ค้นพบหลายสิ่งหลายอย่างนะว่าภาพที่ออกมาเนี่ยณขณะนี้มันเริ่มมีกระแสที่อันนี้ผมพูดเอาแนวเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะเวลาที่เราไปสหรัฐเนี่ยเขามี50มลรัฐ ผมไปแค่2รัฐก็คือรัฐเนวาดากับรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับแล้วก็เราก็ไม่ได้เจอคนมากมายนะครับแต่ว่าเราก็เจอคนที่เขามีความหลากหลายและรู้จักคนหลายคนเขาบอกว่า
ค่ะ
บางรัฐเนี่ยเขาบอกเสียใจนะที่ รัฐของเขาเนี่ยเลือกประธานาธิบดีทรัมป์ขึ้นมา เลยมีความสับสนวุ่นวายพอสมควร
อืม โอ้โหมีเสียงขนาดนี้เลยนะคะ
มีเสียงขนาดนี้ครับเพราะฉะนั้นก็หลายคนเองก็มีความรู้สึกไม่สบายใจกับการที่สหรัฐเปลี่ยนท่าทีทางเศรษฐกิจโลกแล้วก็ขึ้นกำแพงภาษีมากพอสมควร
ค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องของเสถียรภาพความมั่นคงทั้งในแล้วก็ต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาเองซึ่งเป็นชาติมหาอำนาจย่อมมีผลต่อเศรษฐกิจไปทั่วโลกจริงๆนะคะเราจะพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาลงลึกในรายละเอียดในช่วงของถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจในเรื่องนี้กันค่ะ
ครับ
กลับเข้าสู่แก้เกมเศรษฐกิจค่ะหลังจากช่วงที่แล้วเราเปิดประเด็นข่าวเด่นเศรษฐกิจไปเกี่ยวกับเรื่องของประเทศสหรัฐอเมริกาที่อาจารย์ไปด้วยตัวเอง 10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นไปสัมผัสมาแล้วกับสถานการณ์ในประเทศของเขาหลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์ได้ประกาศนโยบายกำแพงภาษีสะเทือนไปทั่วโลกเลยนะคะ
ครับ
ซึ่งย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าแฟนๆรายการแก้เกมเศรษฐกิจต้องทราบเรื่องนี้และต้องติดตามห้ามลุกไปไหนเพราะภาพประกอบในข่าววันนี้ถ่ายโดยอาจารย์เลยนะคะ
ใช่ครับและ3เรื่องที่พูดเนี่ยจึงเป็นที่สำคัญมากซึ่งผมเองสงสัยและผมคิดว่าหลายๆคนคงสงสัยเหมือนกับผมว่า สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับเขาได้รับผลกระทบอะไรบ้างไหมจากการที่เขา
ค่ะ
เริ่มต้นสงครามการค้า
ค่ะ
และเขารับผลกระทบเร็วแค่ไหนคือปัจจุบันเนี่ยมีผลแล้วหรือยังเพราะมันมีข่าวคราวว่าสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยมีเศรษฐกิจขยายตัวติดลบ 0.3% ในไตรมาสที่ 1 เพราะฉะนั้นเขากระเทือนแล้วหรือยังนะครับอันนี้คือข้อที่ผมอยากรู้มากและผมเชื่อว่าหลายคนอยากรู้มากๆก็คือว่าแล้วจีนจะแซงสหรัฐเมื่อไหร่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เศรษฐกิจจีนเนี่ยมีศักยภาพในการแซงสหรัฐไหมสหรัฐตอนนี้เขายังวิ่งในอัตราเร่งหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
นะครับและที่3เนี่ยชัดๆคือว่าและอนาคตเนี่ยสหรัฐเขาจะเป็นเบอร์ไหนของโลกก็ตามเนี่ยเราควรจะผูกพันกับเขายังไง
ค่ะ
ผมว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยจำเป็นที่ต้องรู้และเข้าใจเพราะว่ามันคือกลไกการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจโลกและเราจะได้รู้ว่ายุโรปสหรัฐหรือเอเชียที่จะพังอาจโลกกันแน่
โอ้
เราจะได้มีการมองถึงภูมิรัฐศาสตร์และก็การผูกพันเชิงพันธมิตรทางเศรษฐกิจการค้าและการเมืองอย่างต่อเนื่องได้ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ได้เวลาแล้วนะคะที่ท่านผู้ชมจะได้ไปรับชมบทวิเคราะห์เชิงลึกโดยท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะและที่สำคัญภาพที่ท่านผู้ชมจะได้เห็นเป็นฝีมือการถ่ายทำของอาจารย์เองด้วยนะคะ
ใช่ครับ กับมือขวาเลย
นี
บางครั้งก็ใช้มือซ้าย
่ โอ้โห
ภาพสั่นเล็กน้อยอาจจะเป็นมือซ้ายแต่ภาพนิ่งๆมือขวาแน่นอน
เขาเรียกว่าทุ่มเทมากเพื่อแก้เกมเศรษฐกิจของเรานะคะ
ทุ่มเทครับ ใช่ครับ
ไปติดตามกันเลยค่ะในช่วงของถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจค่ะ
ช่วงถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจ สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย โตโยต้า
ถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้นะครับจะมาพูดถึงในเรื่องของสหรัฐอเมริกาว่าการเป็นเบอร์หนึ่งของเศรษฐกิจโลกนั้นดำรงอยู่หรือไม่และอนาคตยังเป็นเบอร์หนึ่งของโลกได้ยาวนานแค่ไหนพร้อมๆกับปัจจุบันนั้นมีผลกระทบอย่างไร
เริ่มกันเลยกับรหัสที่1ค่ะผลกระทบจากนโยบายทางด้านเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกากระทบในประเทศของเขาอย่างไรบ้างค่ะ
เริ่มต้นก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนเวลาจะพูดถึงผลกระทบเนี่ยอาจจะวิเคราะห์ไม่ง่ายเพราะว่า ปัจจัยสารตั้งต้นเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาว่าประธานาธิบดีทรัมป์เองเนี่ยเขาจะขึ้นกำแพงภาษีจากประเทศไหนบ้างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราคุยกันในเรื่องของภาษี2อัตราคือ
ค่ะ
Universal Tariff ภาษีทั่วไปกับภาษี
ใช่ค่ะ
Reciprocal Tariff คือภาษีตอบโต้นะครับซึ่งตอนนี้ท่าทีทุกประเทศกำลังเจรจากันอยู่แต่เราไม่รู้ว่าแต่ละประเทศเนี่ยจบลงด้วยอัตราเท่าไหร่ทำให้ตอนนี้การคาดการณ์เศรษฐกิจว่าเศรษฐกิจของแต่ละประเทศจะกระเทือนเท่าไหร่เนี่ยยังไม่สามารถคาดการณ์ได้สะเด็ดน้ำแต่เราก็อ้างอิงจากผู้ใหญ่ใจดีซึ่งทั้งโลกก็อ้างอิงคนคนนี้ก็คือ
ค่ะ ค่ะ
IMF
ค่ะ
กองทุนการเงินระหว่างประเทศนะครับบอกว่าปีนี้เศรษฐกิจโลกเนี่ยจะขยายตัวน้อยลง เขาประเมินประมาณต้นเดือนเมษายนนะครับซึ่งผมคิดว่าเขาอาจจะยังไม่ตกผลึกถึงอัตราภาษีทุกประเภทเพียงพอแต่เขาบอกว่าปีนี้เศรษฐกิจโลกเนี่ยนะครับจะโตน้อยลงเนี่ยนะครับไปประมาณ 0.6%
อืม
0.5 0.6% จากเดิมที่เศรษฐกิจโลกปีนี้จะโตประมาณ
ค่ะ
3.3% จะเหลือประมาณ
ค่ะ
2.8% คือโลกเนี่ยย่อตัวลงเพราะฉะนั้นเมื่อโลกย่อตัวลงเนี่ยมันก็หมายความว่าเศรษฐกิจของทั้งโลกเนี่ยจะบริโภคใช้จ่ายน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
จะมีการส่งออกได้น้อยลงนะ
รวมทั้งในไทยเราด้วย
ใช่ครับนั่นก็คือที่มาที่ครั้งที่เราบอกว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้อาจจะโตประมาณใกล้เคียง 2% นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงจุดนี้สหรัฐอเมริกา IMF คาดว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาในปีนี้เนี่ยจะโตเพียงแค่ 1.8% ครับ
ค่ะ
น้อยกว่าที่เขาคาดไว้เดิมที่จะโต 2.7% เนี่ย
อืม
หายไป
ค่ะ
0.9% หายไปเยอะมาก ขณะเดียวกันเองเบอร์ 2 ของโลกคือปัจจุบันคือจีนเนี่ยนะครับ จีนเองเนี่ยเดิมเนี่ย IMF คาดว่าจีนจะโตประมาณ 4.6% ตอนนี้ IMF บอกว่าจีนโตเหลือ 4% หายไป 0.6 สังเกตเห็นไหมครับว่า
ค่ะ
2 ประเทศเนี่ยเศรษฐกิจเนี่ยมันหดหายไปเยอะทำให้ทั้ง 2 ประเทศเนี่ยก็เลยพร้อมเจรจาและลดภาษีระหว่างกันที่เราคุยในครั้งที่แล้ว
จึงเป็นที่มาจากการบทวิเคราะห์ของอาจารย์ในครั้งที่แล้ว
ใช่ครับแต่ตอนนี้ผมก็เข้าไปดูเพราะว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะโต ติดลบในไตรมาสที่1เนี่ยครับ 0.3%
แล้วที่อาจารย์ไปมาเนี่ยได้เห็นบรรยากาศการประท้วง เห็นบรรยากาศการเสนอข้อเรียกร้องอะไรของทางภาคเอกชนในบ้านเขาไหมคะ
ไปไม่เจอสงสัยไปผิดรัฐ
<laughs> ไม่ใช่ขนาดนั้น
คือซานฟรานไม่เจอครับไปที่เนวาดานะครับก็ไม่เจอคือไม่เจอค้นหาภาพข่าวตามจอทีวีกดแล้วกดอีกก็ไม่เจอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าเราได้ยินข่าวว่าเศรษฐกิจสหรัฐไตรมาสที่1เนี่ยโตติดลบ 0.3% ซึ่งถ้าดูจากรูปกราฟดูจากไส้ในเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่ามันเป็นเพราะว่าเขานำเข้าสินค้าเยอะเพราะเขาช็อกกับการที่ขึ้นกำแพงภาษีไง
อืม ค่ะ
เขาเลยนำเข้าสินค้าเยอะเศรษฐกิจของเขาก็เลยมีการโตไม่เยอะนะครับ ก็เลยโตติดลบนะครับและ ที่สำคัญถ้าเราไปดูตัวเลขการว่างงานเนี่ยการว่างงานก็นิ่งๆเนี่ยอยู่ประมาณ 4% กว่าๆ
ค่ะ
แต่ว่าที่ผมเห็นเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเนี่ยณขณะนี้ คนใช้จ่ายเป็นปกติครับ
ค่ะ
เราไม่เห็นการย่อตัวลงของการใช้จ่าย
อืม
ของก็อยู่เต็มเชลฟ์เลยนะ และผมก็บินภายในนะลงที่รัฐแคลิฟอร์เนียแล้วก็บินต่อไปที่เนวาดาสนามบินเต็มไปหมดเลย หรือแม้ทั้งบินจากกรุงเทพไปต่อเครื่องบินที่ญี่ปุ่นแล้วไปที่สหรัฐอเมริกาคนมันเต็มสนามบินหมดเลยคือผมไม่ได้รู้สึกถึงว่าคนเนี่ยใช้จ่ายน้อยลงท่องเที่ยวน้อยลงหรืออารมณ์คนสหรัฐอเมริกาเนี่ยใช้จ่ายน้อยลงหรือว่าท่องเที่ยวน้อยลงไม่เห็นบรรยากาศคนยังทานอาหารปกติยังซื้อของปกติยังเดินทางท่องเที่ยวปกติ
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ ค่ะ เพียงแต่
โฮมเลสมากขึ้น
อะไรคะ
ก็คือคนไม่มีบ้านเห็นตามท้องถนนเนี่ยเยอะขึ้น
อืม ค่ะ
และก็มีคนเตือนนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เขาเตือนและผมเองก็แปลกใจนะเขาเตือนบอกว่าถ้าเดินออกไปข้างนอกเนี่ยที่ซานฟรานซิสโกเนี่ยเกินทุ่มนึงเนี่ยอย่าเดินออกไป
ค่ะ ทำไมอะคะ
เขาบอกว่าจะมีคนเร่ร่อนเนี่ยแหละที่ไม่มีบ้านเนี่ยเต็มไปหมดและบางทีของเราอาจจะหาย
อ๋อ ค่ะ
นะครับ
โอ้โฮ พอฟังอาจารย์วิเคราะห์มาถึงจุดนี้ต้องไปต่อรหัสที่ 2 แล้วค่ะ แบบนี้สหรัฐอเมริกาจะยังคงโดดเด่นเป็นที่ 1 ของโลกอยู่อีกหรือไม่คะในอนาคตค่ะ
คือเราต้องดูว่าพอเรามาจดรหัสที่ แรกเนี่ยที่บอกว่าคนว่างงานและคนไม่มีบ้านอยู่มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ปัญหายาเสพติดก็ค่อนข้างจะเข้ามามากขึ้นเนี่ยมันชี้เห็นครับว่าคนสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยอาจจะไม่มีงานทำ ไม่ประสงค์จะทำงาน
ค่ะ
และก็ความหวาดกลัวของคนที่ไม่กล้าเดินทางออกไปทำให้ธุรกิจยามค่ำคืนเนี่ยมันดูซึมเศร้าลงเนี่ย
อืม
มันจะกัดกร่อนเศรษฐกิจสหรัฐและมันอาจจะเป็นบางเมืองแต่ผมได้ยินมาหลายเมืองมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะสิ่งสำคัญมากๆเนี่ยอย่างที่ซิลิคอนแวลลีย์เขาบอกว่าตอนช่วงโควิดเนี่ยนะครับเขาก็ work from home กันเยอะร้านอาหารเนี่ยปิดตัวกันเยอะมากเลย และในซิลิคอนแวลลีย์ก็ลดต้นทุนด้วยแล้วก็เห็นว่าคนทำงานที่บ้านประสบความสำเร็จเนี่ยก็เลยให้คนทำงานที่บ้านพอคนทำงานที่บ้านเนี่ยคนก็ย้ายเมืองออกจากซิลิคอนแวลลีย์มากขึ้นเพราะต้นทุนค่าครองชีพแพงเขาเลยบอกว่าตอนนี้คนเก่งๆเนี่ยหลังจากเจอนโยบายของประธานาธิบดีทรัมป์ที่ให้คนต่างชาติออกไปแล้วก็พอภาษีที่สูงเนี่ยทำให้คนเก่งๆเนี่ยมันไม่อยู่ในซิลิคอนแวลลีย์ทำให้ชาวต่างชาติที่โดดเด่นที่มีความคิดทางวิทยาศาสตร์โดดเด่นเนี่ยอยู่ในซิลิคอนแวลลีย์น้อยลงและบริษัทในซิลิคอนแวลลีย์หลายที่เนี่ยก็เริ่มไปลงทุนขยายกิจการในเรื่องของการตลาดการขายโฆษณาแทนที่จะเป็นการทำเทคโนโลยีระดับเชิงลึกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามผมเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าความโดดเด่นของเขาแล้วคนอเมริกาก็มองว่าโดดเด่นและอนาคตจะมีความโดดเด่นน้อยนะครับแต่สิ่งนึงที่ผมเจอผมบอกตื่นเต้นมากเลย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ผมเจอรถแท็กซี่ที่ไม่มีคนขับครับ
โอ้
วิ่งเต็มไปหมดเลย
แท็กซี่ไร้คนขับ
ใช่เขาเรียกว่า Waymo
ค่ะ
แล้วก็คือแท็กซี่อันนี้เนี่ยนะครับมันเป็นแท็กซี่ที่เรียกผ่านแอปพลิเคชัน
ค่ะ
นะครับว่าเรามีกี่คนเรามีของหลังรถไหมและแท็กซี่เนี่ยวิ่งมากนะครับคน 300,000 คนต้องการใช้เพราะอยากตื่นเต้นนั่งในแท็กซี่ที่ไม่มีคนขับและเขาเลี้ยวเขาจอดเด่นมาก
สะท้อนให้เห็นอะไรคะ
สะท้อนเห็นว่าเทคโนโลยีมันไปไกลที่เขาพูดว่าต่อไปนี้เขาไม่จ้างคนละ
อืม
เขาไม่จ้างคนนะครับ
เกิดขึ้นจริงแล้วที่อเมริกา
อเมริกาเพราะฉะนั้นตอนนี้จะเห็น machine เห็น vending machine หรือเห็นอุปกรณ์ต่างๆที่ จ้างงานน้อยลงเพราะว่าตอนนี้สหภาพแรงงานเนี่ยบางทีก็ต่อรองเยอะค่าแรงก็สูง
ค่ะ
เราจึงเห็นเทคโนโลยีแท็กซี่ที่ไม่มีคนขับอยากจะบอกก็คือว่าและเทคโนโลยีไปไกลมากผมเนี่ยไปดูที่ที่หนึ่งที่เรียกว่าสเฟียร์ที่เนวาดา
ค่ะ
เราก็ยืนอยู่ต่อหน้าหุ่นยนต์
ค่ะ
หุ่นยนต์เนี่ยพูดภาษาเนี่ยเราได้ยินเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ภาษาอังกฤษอะไรต่างๆแต่มันจะมีอยู่ประมาณ2เมตรช่องละ50เซนติเมตรแล้วก็มีเงาแล้วก็มีแสงผ่านตรงแบ่งระหว่างช่อง4ช่องเชื่อไหมครับผมไปช่องแรกเนี่ยหุ่นยนต์ตัวนี้พูดภาษา
ค่ะ
อังกฤษ
ค่ะ
ช่องที่2พูดภาษาจีน
ค่ะ
ช่องที่3พูดภาษาสเปน
ค่ะ
ช่องที่4พูดภาษาญี่ปุ่น
ค่ะ
แล้วพอหุ่นยนต์เนี้ยบรรเลงดนตรีช่องแรกก็คือเสียงกีตาร์ช่องที่2เสียงแซกโซโฟนช่องที่3เป็นเสียงของออร์แกนช่องที่4คือเสียงของเปียโนคือไม่น่าเชื่อว่าเราเดินผ่านแค่ผ่านช่องเนี่ย
โอ้โฮ
คือเทคโนโลยีล้ำมากเรามีความรู้สึกว่าโลกใบนี้มันเต็มไปด้วยเทคโนโลยีครับ
โอ้โฮพูดขนาดนี้แล้วอยากเห็นภาพของจริงค่ะถ่ายมาหรือเปล่าคะ
โอ้โหเขาบอกว่า2มือเนี่ยทำเพื่อรายการแก้เกมเศรษฐกิจเลยนะครับถ่ายมาเพียบ
อื้อฮือเพราะฉะนั้นไป โอ้โฮไปชมกันเลยค่ะ
Abby and Twitchy, a penguin so plush, explored Sphere's wonders in a joyful rush. Through LED lights and sounds so grand, they danced in a world both vast and planned. Why do humans find stuffed animals so comforting?
กำลังยืนอยู่ตรงที่เป็นเสียงแซกโซโฟนนะครับ ใน session หนึ่งที่อยู่บนแสงพอเราเคลื่อนตัวไปอีกจุดหนึ่ง เราจะพบว่านี่คือเสียงกีตาร์ครับเอาละช่องที่ 2 คือเสียงกีตาร์นะครับ ช่องที่ 3 เป็นเสียงเปียโนครับ และช่องที่ 4 ก็เป็นเสียงคีย์บอร์ดครับ นี่คือ 4 ช่องนะครับ ของการมาไม่น่าเชื่อครับว่านี่คือเทคโนโลยี
โอ้โห สุดยอดจริง ๆ ต้องขอชมค่ะทำให้เราได้เห็นภาพถึงความล้ำมาก
ครับ
ๆ ของอเมริกานะคะ
แต่ข้อสังเกตอย่างนะครับสหรัฐอเมริกาเองมีความล้ำทางด้านเทคโนโลยีเขายังคงเป็นเบอร์ต้นๆของเศรษฐกิจโลกยังคงเป็นเบอร์หนึ่งแต่จีนเบียดและเชื่อว่าจีนแซงนะครับแต่ว่าอยู่อย่างหนึ่งครับที่เราต้องบอกคือสหรัฐอเมริกาเนี่ยเทคโนโลยีล้ำแต่มันเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงที่ไม่ถูกใช้ในชีวิตประจำวันมาก
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
คนสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังใช้เงินสดใช้เช็คใช้บัตรเครดิต
อืม
ทุกอย่างเนี่ยเขายังไม่ได้ใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันแต่ถ้าเราไปจีนเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าคนเวลาจ่ายเงินเนี่ยก็คือจ่ายเงินผ่านเถาเป่าผ่านแอปพลิเคชัน
ค่ะ ค่ะ ออนไลน์ละ
นะและท้ายสุดเนี่ยเวลาที่จะ เช่ารถนะครับเช่าบาสเกตบอลมาเล่นเนี่ยหรือทำอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะใช้เทคโนโลยี กับโทรศัพท์มือถือในชีวิตประจำวันดังนั้นเนี่ยจีนเนี่ยน่าจะแซงหน้าสหรัฐในระยะเวลาอันใกล้ด้วยเทคโนโลยีในเชิงลึกและเทคโนโลยีในเชิงปฏิบัตินะครับสิ่งเหล่านี้เชื่อว่าสหรัฐเองจะเด่นน้อยกว่าจีนในอนาคตแต่สหรัฐก็ยังมีความโดดเด่นอยู่ครับ
ค่ะ โอ้เขาก็ต้องสู้ยิบตาเหมือนกันแหละค่ะแล้วแบบนี้ไทยเราจะวางตัววางบทบาทยังไงดีคะเพื่อให้เรารอดกับการเป็นพันธมิตรกับทั้งสองประเทศนี้
ครับ ครับคือจุดที่สำคัญมากๆเนี่ยสิ่งที่ประธานาธิบดีทรัมป์แก้ไขปัญหาโดยสงครามการค้าในครั้งนี้เขาต้องการลดรายจ่ายของรัฐบาล
ค่ะ
และเขาจะต้องการให้สหรัฐเนี่ยลดการขาดดุลการค้าซึ่งเขาเรียกว่า twin deficit การขาดดุลแฝดคู่นะครับ
ค่ะ
ถ้าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยสามารถแก้ไขได้ระดับหนึ่งเนี่ยนะครับสหรัฐอเมริกาเองจะมีสิ่งที่เติบโตใช้ได้เขายังเป็นประเทศที่นำเข้าสินค้าของโลกเพราะคนสหรัฐเนี่ยไม่ผลิตสินค้าเองละ
อืม ค่ะ
เราจะต้องผูกพันกับเขาในแง่ของการค้าการลงทุนอย่างต่อเนื่องเพราะเขายังเป็นมหาอำนาจของโลกแน่ๆ
ค่ะ
ในระยะเวลา10 ปีข้างหน้า
อืม
ขณะเดียวกันเองเนี่ยจีนเนี่ยจะมีความโดดเด่นด้านเทคโนโลยีและมีความสามารถในการซื้อของแล้วก็ไปลงทุนมากมายและเขาจะเป็นนักลงทุนสำคัญในไทยดังนั้นเราต้องผูกพันกับทั้งสองประเทศอย่างโดดเด่น
ค่ะ
นะครับและทั้งคู่ก็ถือว่าเป็น พันธมิตรที่ดีของเราครับ
โหต้องบอกว่าเป็นการถอดรหัสที่สนุกมากๆในวันนี้นะคะ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ กลับเข้าสู่แก้เกมเศรษฐกิจค่ะ หลังจากที่เปิดประเด็นข่าวเด่นเศรษฐกิจไปรวมทั้งถอดรหัสนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสหรัฐอเมริกา ในแบบฉบับที่อาจารย์ไปด้วยตัวเองเลยนะคะ ถ่ายภาพด้วยตัวเองแล้วก็มีบทวิเคราะห์เชิงลึกละเอียดมากๆ เบรกนี้จะมาสรุปให้เห็นชัดเจนแล้ว อาจารย์พร้อมนะคะ
พร้อมครับ
ไปกันเลยค่ะในช่วงของเคาะกลยุทธ์แก้เกมเศรษฐกิจค่ะ
ช่วงเคาะกลยุทธ์แก้เกมเศรษฐกิจ สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย โตโยต้า โรงพยาบาลผิวหนังอโศก
ช่วงเคาะกลยุทธ์แก้เกม4ในวันนี้นะครับยังกลับมาในประเด็นที่สหรัฐอเมริกานั้นยังเป็นเบอร์หนึ่งของโลกหรือเปล่าคำตอบคือในระยะเวลาอันสั้นเขาเป็นแน่และถ้าดูจากรหัสของประธานาธิบดีทรัมป์นั้นต้องบอกว่าพยายามคงความเป็นเบอร์หนึ่งของสหรัฐอเมริกา อย่างเต็มที่นะครับแต่ว่าจากการที่ไปสัมผัสประเทศสหรัฐอเมริกานั้นแน่นอนครับว่าแนวนโยบายของประธานาธิบดีทรัมป์ที่เกิดขึ้นนั้นหลายคนกังวลว่าความสามารถในการแข่งขันของสหรัฐอเมริกาในการรักษาเบอร์หนึ่งของโลกนั้นยังทำได้หรือไม่ซึ่งถ้าดูแล้วเขาน่าจะทำได้ ไม่ง่ายนักก็คือสหรัฐอเมริกาคงจะถูกจีนแซงเป็นเบอร์หนึ่งของโลกภายใน 5 ปีถึง 7 ปีข้างหน้าอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นข้อกลยุทธ์ที่สำคัญคือเราต้องรู้เขารู้เราและต้องประสานความสัมพันธ์กับทุกประเทศครับคนไทยยังจำเป็นต้อง
ค่ะ
ส่งนักเรียนไทยไปเรียนที่อเมริกานะครับเรียนรู้วัฒนธรรมและวิวัฒนาการของอเมริกาส่งคนไทยไปเรียนที่จีนเรียนรู้วัฒนธรรมและก็เทคโนโลยีของจีน
ค่ะ
แล้วก็กลับมา ธุรกิจก็ต้องมีความผูกพันกับทั้งสหรัฐกับจีนเพราะเขายังเป็นตลาดที่โดดเด่นทั้งคู่
ค่ะ
และแน่นอนครับว่าโลกใบนี้ก็จะมี4แกนสำคัญเหมือนเดิม สหรัฐ ญี่ปุ่น จีนและก็สหภาพยุโรปเพียงแต่จีนจะมีสัดส่วนในเศรษฐกิจสูงขึ้นประมาณจากปัจจุบันที่ 17% ของ GDP โลกน่าจะสูงเป็นประมาณ1ใน4ของโลกและสหรัฐปัจจุบันอยู่ที่1ใน4ของโลกคือ 25% น่าจะลดลงเหลือประมาณนะครับ 20% ของ GDP โลกในระยะเวลา
ค่ะ
5-7 ปีข้างหน้า
โอ้โหเรียกว่าการเคาะกลยุทธ์ของอาจารย์ทำให้เราได้เห็นภาพบทบาทสำคัญของแต่ละประเทศในโลกใบนี้ที่เกี่ยวข้องกับบ้านเราเองประเทศไทยของเราจะต้องปรับตัวอย่างเร่งด่วนนะคะท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจโลกอย่างผันผวนรวดเร็วด้วยและที่สำคัญเรื่องของเทคโนโลยี
ใช่ครับ
AI มาแรง
ที่อาจารย์ปอพูดเนี่ยผมเลยนึกอยู่ประเด็นหนึ่งชัดๆนะครับว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยเริ่มใช้ IT
ค่ะ
และ AI เข้ามาในชีวิตประจำวันและการทำธุรกิจมากขึ้นเพราะฉะนั้นธุรกิจไทยประชาชนไทยรัฐบาลไทยต้องปรับตัวด้านวางโครงสร้างพื้นฐานด้าน
ใช่ค่ะ
IT และ AI
ค่ะ
เอกชนต้องเอา AI และ IT มาใช้แล้วก็ประชาชนต้องเรียนรู้ AI และ IT ครับเพราะตอนนี้เขาใช้ AI และ IT กันเต็มทั้งโลกละและการเข้าสู่ Aging Society สังคมผู้สูงอายุหุ่นยนต์จะมาทำงานแทนที่ประชาชนมากขึ้นแต่ไม่ต้องห่วงครับคนไม่ตกงานถ้าเรามีความสามารถเราปรับตัวได้
ค่ะ
หุ่นยนต์มาเสริมการทำงานให้กับคนครับ
ค่ะเราจะปรับตัวรับมือกับความเปลี่ยนแปลงของโลกไปด้วยกันที่นี่เป็นประจำทุกวันพฤหัสบดี 5 ทุ่มครึ่งทางช่อง 3 HD 33 มาติดอาวุธทางปัญญาในเรื่องราวของเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลกนะคะในรายการแก้เกมเศรษฐกิจสวัสดีค่ะ
แก้เกมเศรษฐกิจ สวัสดีครับ